ผมชื่อ อีโต
กี่เดือน
พี่อยากเป็นสไปเดอร์
เอ้ยไอ้เหี้ยหยุดหยุดหยุดเอาอีกแล้ว โอ้โห จีนแดง โป้ง ไข่เขาเป็นอะไรวะ
อะไรอ่ะ ใครวะ
ใคร ใครวะ โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเกมของ Minecraft นะฮะวันนี้มาเล่นเกม Minecraft เออนั่นแหละแล้วก็เราก็จะมาเล่นกับแก๊งเฟรนด์คราฟของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โหคือแบบดีใจมากครับได้เล่นกับพวกพี่ๆเขานะโอ้ไม่ได้เล่นกับพี่เขาเขาตั้งนานนะครับ แนะนำคนแรกก่อนเลยแล้วกันนะโอ้อยู่กับใครครับเนี่ยคนเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหน้อง fretozz สวัสดีครับ
โอเคนะคะผมก็อยู่กับผม fretozz ครับ
เอ้ยโอ้โหทำไม fretozz เสียงผู้หญิงอะเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ทำไมมาครับมีมีมี
อ๋ออ๋อดัดดัดดัดเพศฮะดัดเพศฮะ
อ๋อแล้วแล้วมีคนอื่นอีกไหมฮะ
เออผมว่าน่าจะมีนะคะอยู่แถวๆนี้นี่แหละครับ
เออแล้วอีกคนหนึ่งเอ้ยเอ้ยอะไรอะใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
เอ้ย เออเออสวัสดีครับเอ้ยใช่พี่ไม้ไหมครับเนี่ย
อะไรครับพี่
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกผมพี่เลยเหรอพี่
อ๋อโอเคโอเคมา อะไรแม่
เอาเดี๋ยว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  เอาพี่ไม้ เอ้ยโอ
เฮ้ย้
เฮ้ยมาจับโปเกมอนที่ไหนนะครับเนี่ยพี่บอมเออใช่ใช่พี่บอมไหมครับแนะนำตัวให้ดูหน่อยฮะ
อ่า อ่าแป๊บนึงดูคลิปก่อนเปิดคลิปยังไงวะ
พี่แม่บอกให้เอาข้าวต้มมากิน
อ๋อเอาข้าวต้มมากินนะเอาเอากินยังครับพี่พี่มากินยัง
กินแล้วครับ กินแล้วครับกำลังกิน
อ๋อแล้วแล้วแล้วสรุปพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
คือผมชื่อ อะไรอีก โอ้ ผมชื่อ อีโต
กี่เดือน
มาเริ่มเกมเลยดีกว่าเนาะ
อ่ะ
ขาดขาดอีกคนหนึ่งพี่
ใครวะ
ไอ้ เวิร์ดเอ็มซีเด็กเปรต
อีกแล้ว
<laughs>
ลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ตุ่ม
อุ้ย สรุปหาคลิปเขาได้ยังไหนแนะนำตัว
อุ้ย
อ่าผมชื่ออ่าผมชื่อน้องกายครับ
ชื่อสถุนเอามาพูดทำไมสัตว์
ไอ้นี่การโดนทุกคลิปเลยแต่เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ใช่การนี้นะครับไม่ใช่การนี้นะครับขอโทษครับ
อ๋ออ๋อโอเคครับครับครับ
การ การ
อิสงไงจีธีรพัฒน์ครูศรีนวลละอองตรีเน่ครับทุกคน ทำไมเฟิร์สมันปิงไงวะเดินกระตุกกระตุกอะ
เออ
ลิ้นปิงโอ้ย
เฮ้ยโอ้ยนี่แบบนี้เอ้ยแบบแบบแบบที่แบบที่มีประวัติศาสตร์ชาติไทย แบบที่สร้าง
แบบที่เราสร้างคนดัง
ตัว แบบที่สร้างคนดังตัว BossLP
แมปคลิปแรกที่เราอัดด้วยกันแต่ว่า คลิปนั้นเราแพ้ทั้งนั้นอันนี้เราก็จะไอ้สัตว์ฟ้ามีตกไอ้เหี้ย
อุปกรณ์พิเศษ
ไปดีกว่า
อุปกรณ์พิเศษ
กับเชียร์แล้วก็ ที เอ็น ที ระวังไว้นะครับ
<laughs> อย่าอีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โหมึงมามึงมาครบเลย เฮ้ยทำไมเสียงสะท้อน
โอ้ยมันมาเลยกันเตียง
ไม่ต้องกันไม่ต้อง
เว้ย
เอากัน
เออ
ไม่ทันแล้ว
เออ
เจ้าบอสเจ้าบอส
อะไรนะอะไรนะ
เจ้าบอส เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีเดินบนอากาศนะ อย่างแรกเจ้าบอสยืนตรงนี้
ไหนครับ อายืนตรงนี้
อ่า จะทำใจให้สงบ หายใจเข้าพูดหายใจ
<laughs> ยังไม่ได้พูดเลยยังไม่ได้พูดเลย
โอ้ยโดนตก
ครับดูอยู่ครับ
พูด โธ
<laughs> เออพี่ไม้ครับพี่ไม้เบื่อในการทำช่องไหมครับ
เดี๋ยวอิตาเลียอิตาเลียแล้ว
<laughs> ยืนอย่างนี้อย่างนี้ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้
อย่ายืนอย่ายืน ยืนแล้วผมโง่
อ่ะโอเคนั่งนั่งเยือนยองอะ
เอาแล้วอ่ายืนยืนขอว่า
<laughs>
<laughs> เขาเล่นกินขอบขอบเลยครับ
ปลายบอลแน่นอนไม่ต้องเดา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
เอา
เฮ้ย
เอ้า ไอ้กระจอก
อุ้ย
ไม่เป็นไรยังเหลืออีกก้อน
ไอไอไฟบอลเพื่ออะไรไม่เท่าไหร่นี่กูมาอัดคลิปนี้เพื่ออะไรวะต้องการอะไร
มันตินสมาร์ท
เดี๋ยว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 มึงเปลี่ยนเพลงบ้างเหรอโอวัลตินเบื่อ
ลักกี้ขวัญเป็นคนหลอกเรา
เป็นคนหลอกลวง
อ๋อรู้แล้วไอ้ดูมาและตะกอยห้าบาท
ที่เดี๋ยวว่าเป็นลิลลี่
ดื่มแล้วฉลาดแบบน้องกัน
อย่าอย่าอย่าอ๋อแล้วเนี่ยเฮ้ยกูมีกูมี emerald ขอร้องขอร้องกูมี emerald ขอร้องขอร้องอย่ากูมี emerald ขอร้องขอร้อง
ถึงกับขอร้องเอาดิไอ้เหี้ยเหลี่ยมกันขนาดไหนอ่ะ
ขอร้องขอร้องขอร้องกูมี emerald ว้ากูมี emerald
ปริมาณดับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มได้ดื่มแมกตาชอยห้าเบิ
ไว้ไว้เอาไว้ไว้ทุบไว้ไว้ทุบทุบ
ด
ไม่ต้องว่าบา
บอดปริมาณดับกล่อง
เฮ้ยระเบิดเลย
ทีเอ็นที
วิเตียง
ทีมที่ใครวะ
เอ้าตายแล้วหรอ
ตายแล้วเหรอ เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็กฉันต้องการเหล็กเป็นจำนวนมาก
มาจะแลกไฟบอลเหรอ
เอา ไม่เอาไว้แลกของแลก iron golem ไงเผื่อแบบมีคนมาอ่าแลก
อ๋อไอ้กูเลย
iron golem
ไงครับ
เอาละครับผมได้ iron golem มาแล้วนะฮะ ได้ iron golem มาแล้วครับ
ไงฮะ
คุณบอมฮับคุณมายืนตรงนี้หน่อยสิครับ ผมได้เอ้ยคุณเอ้ย
เฮ้ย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 คนคนเข้าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเป็นหัวเหรอ
ไหนอะ
เออ
มันต้องหนมันต้องหนมันต้องหน
ตีมันตีมันเรื่อยๆมันล่องหนนี่แหละกูว่ามันล่องหนอยู่ตีมันเราอย่าเราออกไปนะตีมัน
อยู่ไหนวะ
มันอยู่
เอ้ยนั่นไงมาแล้วอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเอ้ยนั่นไงนั่นไงพอแล้วพอแล้วข้างบนยิงด้วย
โอ้ย
เอ้ยมาแล้วเอามัน
กันด้วยตัวเองโอ้ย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 
ตายนะมึงตายนะตายนะควายเล่น เล่นโง่โง่โง่โง
เออ่
พยายามเอาตัวกัน
BossLP แม่งลาดโอ้
ทำไมอ๋อไม่ต้องไป
เหลี่ยมนะ
อ่าคุณปราชิโอด้วย
โอเคครับเดี๋ยวผมช่วยครับช่วยครับช่วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยคนมา
ออกมา
โอ้โหเดี๋ยวแล้ว
ออกมาครับออกมาครับผมช่วยแล้วครับ ชิบหายแล้ว
อ่าโอเคว่าหวานหรือข้าวหวาน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยใครใครเอ้ยคุณคุณหลอด
ตายแล้วหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนปาไฟบอลมาไอ้เหี้ย
มาไม่ได้เก่ง
มาครับกันครับกันครับกันครับโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไฟลุกไฟลุก
ตายแล้วผม
โอ้ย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 โอ้
ตาย
โอ้ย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 
ยโอ้ยโอ้ย ขยันตายจริงๆเลยแหม
นี่พวกนั้นโอ้ยอะไรวะเฮ้ยอยู่ไหนกันวะ อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงเอาให้ได้เลยนะไอ้เหี้ย
ตบมือตบมือตบมือ
ไปเสียเงินไปเสียเงินเร็วๆทุกคนไปเสียเงิน บอกเลยว่าถึงผมจะเล่นกันอย่างนี้ผมก็สามารถชนะได้นะครับ อยู่ไหนวะเสียเงินทุกคนช่วยกันหาเร็ว
เย็นนะฮะ
ผมเจอเสียเงินแล้วนะฮะคือเขาอยู่ตรงนั้นนะครับเขาพยายามจะแลกของนะฮะเขาพยายาม
ไม่สน แล้วก็จะปาไฟบอลอัดหน้าคุณบอส
โอ้ยมันจะแลกมันจะตายอยู่แล้วอะลุมมันน่าจะได้แหละพี่ว่า มันอยู่ในฐานเร็วมันอยู่ในฐานก่อนที่มันจะแลกไฟบอลหาเราเร็ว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  พุดิษมาเร็วพุดิษ
รุมสี่แล้วก็จะตายสี่ตายค่ะ
เข้ามัน เออเข้ามันเข้าเอาเอาเอาเลย่
ใช
ฆ่ามัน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า
เอ้ย เย้
เย้เฮ้ยพี่บอมครับโอ้โห
เย้ วู้
เฮ้ยพี่ไม้เราชนะแล้วพี่ไม้ในที่สุดโอ้
เอาเรื่อง
โอ้ยพี่ไม้บอมครับเป็นอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยสีเขียวมาสองด้านสีเขียวมาสองด้าน
ออน
อืม
ไหนสองด้านไหนอะสองด้านไหน
ตรงนู้นไงตรงนู้นไงตรงนู้นไง
ไหนสองด้านไหนสองด้านไหน ไหนสองด้านเฮ้ยแค่เฮ้ยก็มาดิเฮ้ยก็มาดิเฮ้ยคิดว่ากว่าเฮ้ยเฮ้ยโดดมาโดดมา
เอาเรื่อง
เอ้ยทำอะไรทำอะไรคิดว่าคิดว่าคิดว่าเจ๋งเหรอเฮ้ยคิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่าเจ๋งเหรอเฮ้ยนี่คิดว่าเจ๋งเหรอฮะฮะคิดว่าเจ๋งเหรอเฮ้ยคิดว่าเจ๋งเหรอฮะ
เออเอาเรื่อง
คิดว่าเจ๋งเหรอฮะ
ไปหาไฟบอลแบบ
คิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่าเจ๋งเหรอฮะ
คุณอ่า
คิดว่าเจ๋งเหรอเฮ้ยไอ้หนุ่มคิดว่าเจ๋งมากเฮ้ยอย่าเจ๋งเจ้าเจ้าจ้าเปิดไม่ดีตกเจ๋งเจ้าตื่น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 เจ๋งเจ้าสุดเจ้าเปิดไม่ดีโจ๊ก
ไม่มีโค
และตำซอยห้าโม
เฮ้ย
บ้า
ว้าโอ้ยสีเขียวด้านได้อะเห็นปะเนี่ย
นี่เกี่ยวอยู่ด้านใต้เฮ้ย
ว้าย
อ่าคุณ
โอ้ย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 โอ้โหเฮ้ยไอ้คือแก๊งเฟนครับ
อ่ะ ทีนี้ก็เงียบหมดเลย
แก๊งเฟนครับทำให้เราชนะหลายตานะโอ้โหคือแบบสงสัยแบบมีบนบารมีเออ เออตุ้ม
ตัดเอาเลยพี่
เอ้ยเอ้ยสีแดงตายสีแดงตายโอเคเหลือแค่สี
เอ้ ย
yellow ทีมเดียว โอ้โหชิวปะ
Yellow มาดิ
สีขี้
มาดิ yellow วิ่งหนีไปไหนควาย ไอบอลอะไรของมึง
โอเคพี่ไม้ขอโทษ
ป้าไปป้าอื้ออื้ออื้อ
โอ้
โอ้โห
โก โอ้
สุดยอดครับ
fretozz ครับชนะอีกแล้วนะ
ชนะแล้วเหรอครับมันง่ายไปนะ
เดี๋ยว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 เออบอมครับไม่นะไปจับโปเกมอนของคุณไป โอ้โห ลักกี้ขวัญอยากโดนเหรอครับ
กูไปก็ได้วะ
<laughs> โอเคครับทุกคนก็
อุตส่าห์จะยืนเล่นด้วยแหม
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
พูดแบบ
อะไรนะ
ไม่ได้เลยนะเออ
<laughs> โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ติดตามเฟนครับจีนแดง
แกอีกแล้วเหรอ
<laughs> คุณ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 อีกแล้ว แกอีกแล้ว
หมูด้วยก็ได้อะ หมูด้วยอะ
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับแล้ว
ไอ้พวกเอ็มซีเด็กเปรต
<laughs> คุณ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 แล้วครั้งหน้าจะเป็นอะไรดีครับคุณพี่ไม้
ยึดจันทร์ธรรมชาติ
โอเค
เราจะเป็นทักษิณแล้วก็เราจะเป็นปลาอยู่จันทร์อังคาร
จ้าเลย
<laughs> แล้วทุกคนก็ถ้าไม่ชอบยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะเดี๋ยว ก็ต้องไปขอโทษเขาแหละอืมทำไมหรอ
ที่สร้างความเสียหายกับคนอื่น
ไม่ไม่เสียหายครับไม่เคยทำเสียหายครับอะไรเนี่ยเฮ้ยซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
โอ้
เบอร์เอ็มซีไม่ทำเสียงแบบเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาเก็บมาก่อน
ขี่แม่ง
เออเออนี่
แล้วก็ทำเป็นทำเป็นหน้าแบบ
อ๋อแป๊บนึง
<laughs> นี่หน้าแก่
อันได้ได้ไม่มีแบ็คเราไม่ได้อะ
<laughs>